สวัสดีครับ เราจะมาดูเรื่องของเอกสารในการออกกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็จะมีกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาดเนตรนารี กิจกรรม ชมรมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสาธารณประโยชน์นะครับ สมมติว่าผมสอนอยู่สามวิชานะครับ ผมจะทดลองจากวิชานี้ นะครับ กิจกรรมแนะแนวนะครับ ในส่วนของหน้าปกกิจกรรมแนะแนวเนี่ย มันจะมีชื่อนะครับที่เป็นครูผู้สอนนะครับ ชื่อครูผู้สอนมีมีสองท่านนะครับ ครูประจำชั้นหนึ่งท่าน แล้วก็มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมาเพิ่มตรงไหนนะครับ เพิ่มตรงนี้ครับ ไปที่คำว่า เมนูหลัก การทะเบียน แล้วไปที่ โครงสร้างรายวิชานะครับ แล้วไปที่คำว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้ครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นะครับ คลิกเข้าไปแก้ไข นะครับ แล้วก็ทำการแก้ไข นะครับ สมมติว่าเป็นพิสิทธิ์ทองงาม นะครับ เมื่อทำการบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่เมนูหลักนะครับ งานวัดผลเหมือนเดิมครับ แล้วไปที่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นะครับ ชื่อก็จะมาปรากฏทันทีนะครับ อันนี้คือ หัวหน้า กลุ่มงานหรือหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ขอบคุณครับ